สวัสดีครับ ผมบอยจากเพจ MG บางนา กม สิบสาม นะครับ วันนี้บอยจะพาทุกท่านมาชมเจ้า All New MG ห้า กันนะครับ วันนี้มันจะมาพร้อมชุดแต่ง Lumga ห้า ชิ้นนะครับ ภายในหรือภายนอกจะสวยขนาดไหน เชิญทุกท่านมาติดตามรับชมได้เลยครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัว MG ห้า รุ่น D Plus นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ เรียกว่าเป็น digital burning grille นะครับผมมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับตัวนี้จะเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ปรับสูงต่ำได้จากภายในตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนหน้าเราติดชุดสเกิร์ต Lumga นะครับสังเกตไหมครับว่ามันจะครอบคลุมถึงกันชนหน้าทั้งชิ้นเลยนะครับให้ความมั่นคงในการขับขี่ยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ MG ห้า จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงบิดนิวตัน ความประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลลิตรนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง อี แปดห้า อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้ทั้งหมดเลยในตระกูลเบนซิน MG ห้า ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับขนาดล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นล้อ Alloy Two Tone นะครับ เป็นใบพัด ห้า แฉกนะครับ ด้านข้างมาพร้อมโคมไฟแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของตัว Lumga ที่มาพร้อมชุดแต่งของตัวนี้นะครับ แล้วก็ประตูแบบ keyless ใช้งานง่าย ไม่ต้องพกกุญแจ ไม่ต้องกดกุญแจ แค่มีกุญแจอยู่ติดตัว มาถึงปุ๊บกดที่ประตู สามารถเข้าหรือออกภายในตัวรถได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างเราติดในส่วนของตัวชุดแต่ง Lumga มีลิ้นสวยงามทำสีตามสีเดียวกับตัวรถเลย มาชมด้านท้าย MG ห้า กันนะครับ MG ห้า ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีกล้องถอยสำหรับการถอยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในการถอยรถด้วยนะครับ และจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สาม จุด ซึ่งมาจากโรงงานแท้ๆเลยไม่มีการตัดต่อสายไฟด้วยนะครับ ตัวนี้จะติดตั้งชุดแต่ง Lumga เห็นไหมครับ ทำสี two-tone นะครับ มีปลายท่อ สาม ท่อนะครับ สวยงามให้ความรู้สึกสปอร์ต แล้วก็มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ท้ายสีดำ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับว่า MG ห้า ให้ออปชันอะไรมาบ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของตัวฝั่งคนขับนะครับหกทิศทางปรับขึ้นลงสูงต่ำแล้วก็เข้าออก พวงมาลัยมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ควบคุมหน้าจอ แอล ซี ดี อ่ามาตรวัดของตัวเจ้าตัว MG ห้า นี้นะครับจะเป็นมาตรวัดแบบ แอล ซี ดี เลย นะครับแล้วก็มาพร้อมกับจอกลางขนาด สิบเอ็ด นิ้ว นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แปด Speed มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและระบบเบรกแบบออโต้โฮ MG ห้า D Plus นะครับจะมาพร้อมกับเบาะหนังภายในนะครับเป็นสี two-tone ดำแดง แล้วก็ตัดด้วยสีขาวให้ความรู้สึกสปอร์ต และเพิ่มความแตกต่างนะครับ ในส่วนของตัว MG ห้า D Plus นะครับจะมีซันรูฟขนาดใหญ่นะครับเปิดปิดได้ด้วยไฟฟ้าและม่านใช้สามารถใช้มือเปิดปิดได้เลย นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ผมพามาชมเจ้าตัว MG ห้า ตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจยังไงสามารถติดต่อได้ที่เพจ MG บางนา กม.13 หรือติดต่อกับบอยโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด พร้อมบริการทุกท่านทุกระดับอย่างประทับใจเลยครับผม สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ